ตอนนี้เราได้เข้ามาถึงละอางเปรตึกแล้วนะครับ ดูภายในนะฮะ
เขาจะมีไฟฉายให้เราด้วยนะ
นี่ครับ
แต่เห็นไหมไฟฉาย
เห็นครับ เห็นแต่ไฟครับ ทางนี้ไม่เห็นเลย
เห็นไหมนี่ใช้
อ๋ออันนี้เห็นอยู่
ถ้าโทรศัพท์ก็จะไอ้ดีกว่านิดนึง ภายในเป็น
ไอ้ปืนเขานี่ เห็นแต่เป็นดวงดวง
มีไกด์นำทาง
บรรยายหน่อยครับ อาจารย์ปุ๋ยครับ
เมื่อกี้บรรยายอะ เขาบรรยายแต่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะ อ๋อแล้วก็มี น้ำ ที่จากหินที่หยดลงมา
หินย้อยนะครับ
หินย้อย
នេះអាចថតបាន natural sculpture and ផ្កាស្លា the coconut flower.
ดอกหมากดอกอะไรรู้แล้วแต่จินตนาการ
ทางนี้ดอกหมาก
ดอกหมาก
นะฮะ
นี่ดอกหมาก
ไอ้น้ำนี่มันตลอดปีเลยนะไม่ว่าจะ
นี่นะฮะดอกหมากนี้นะฮะ
แต่ว่าถ้า
แล้วก็มีน้
ถ้าน้ำถ้าฤดูน้ำ
น้ำศักดิ์สิทธิ์ ก็บอกน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์เอามาพรมหัว
เอ๊ะมันมีฐานพระแล้วมีจารึกอยู่ตัวสอง
ตอนนี้เราถึงกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ความรู้สึก
สภาพอาจจะไม่มองเห็นหน้าเราก็ได้
อาจจะเห็นได้
อาจจะเห็นหน้าอย่างอื่นเห็นหน้าใคร ไม่เรากูเห็นหน้าคนอื่น ไม่ใช่หน้าเรา
มีคนอื่นที่
มีใบหน้าเกินมา
ไลฟ์เหรอ ไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์
โอ้ยนี่ยังพัดอยู่
ข้างในที่สุดแล้วก็คือมีพระ
ใครอาบน้ำให้เราเนี่ย
นี่ไงเราใช้น้ำน้ำมนต์นี่ สาธุ
And then you look like the natural sculpture, the Naga, you know. You see the natural sculpture, Naga. Naga mean like the dragon.
Yeah.
See, you can see the glass. You see. And look like the crocodile head.
นี่ก็รูปไอ้ปะ
ចា ព្រះអង្គប្រនិព្វាន
อ๋อมีพระองค์พระนิพพาน
ចានៅចានេះខាងនេះចាមានក្បាលក្រពើ
นะอันนั้นก็บานกระเป๋
នេះចំកែពិលចាខ្លួននៅខាងនោះកន្ទុយខ្លួននៅខាងនោះនៅខាងនោះ
จ้ะ
នៅផ្កាឈូកខាងនោះ
จ้ะ
ចាអានេះយើងថតតិចទៅនេះគេហៅថាទេពមច្ឆាណាទេពមច្ឆាមាន the mermaid. Yeah, the lady, right? អីយ៉ាខាងនេះនេះไปខាងនេះไปខាងនេះ
อุ้ยมีเห็ดด้วยอ่ะ
ใช่มีเห็ด
ហើយ អាចដួសបានណាការបងមានណាចង់ប្រោះព្រំអីដួសលុបទៅខាងនោះអីអស់ចាអូខេ
ที่โคน ต้องลองกรอง
อ้าว
น้ำมนต์นะฮะ ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ต่อแต่นี้ไป
พี่อนุสราศักดิ์สิทธิ์
ใช่ชีวิตของนุสราก็จะเจริญรุ่งเรือง
ครับ
เหมือนกระถ้ำแห่งนี้
เอ๊ะตั้งแต่เข้ามานี่ผมยังไม่เห็นแสงไฟเลยนะครับ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นหัวกระเปอกระบาลกระเปอ
ไหนฮะ อ๋อนี่
กระบาลกระเปอ
กระบาลกระเปอ
แล้วถามว่ากันตุยนึงนะหางอยู่ไหนหางอยู่ข้างนอกนะคะ หางอยู่ทางด้านนู้น
ซึ่งกล้องเราก็ไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ
นิดหน่อย เห็นไหมอ่ะ ไม่เห็น
ไม่เห็นครับไม่เห็นเลย โอเคนะครับ เราเข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอปิดก่อนนะครับ